สวัสดีครับ ผมแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับตอนนี้บรรยากาศยามเย็น ถึงแม้ขอนไม้ถูกยกไปที่กรมป่าไม้แล้ว ความศรัทธาของพี่น้อง FC ชุมชนก็ยังคงมีเหมือนเดิม ขณะนี้ก็ยังคงมีการรำ เพื่อตอบแทนเนื่องจากได้รับพร ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยเหลือพวกเขา
ครับ ผมบ่ได้เคยออกทีวีจักเทื่อนะ เพิ่นอยากแสดงกล้ามดากเพิ่นนะ ขอโทษหลายเด้อครับที่เว้าบ่สุภาพนะ นี่
คุณบอรับพีนะครับ ส่งหัวใจปึ้งปึ้งปึ้งมารัวๆเลยขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะ คุณอุบลน้ำตาไหลนะครับ กำลังใจจากเกาหลีสู้ๆนะทุกท่านนะคุณออนพียานะครับ จากเกาหลีนะครับขอบคุณนะครับทุกคนครับ คุณวิรัตนะครับ ฟ้อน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 น่ารักมาก คุณพัฒนาพรเศร้าใจจังนะครับ คุณวัฒนานะครับหัวใจรัวๆ 100%นะครับรักรักรักนะครับ คุณยุพินยุค ทุกอะไรก็จุดจุดจุดครองเมืองนะครับ ไอ้บอยก็ส่งจุดจุดจุดเข้ามานะครับ คุณแท็กนะฮะเชฟแม่ย่าโสระพีนะครับ
ไปเที่ยวงานนะคะ ใจของเราด้วยความศรัทธาแล้วก็จิต ตั้งมั่นจิตนิ่งเนี่ย จะรู้สึกได้เนาะ ก็ แล้วก็โอเคค่ะให้กำลังใจกันไปก็ทำความดี
คุณยุทิยานะครับ ถ้าจุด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 นะตามนั้นนะครับว่าไปนะครับ คุณโสภิยานะครับ
เราก็สู้ๆนะคะ
คุณ
บนนะคะรู้สึก
อมันทานะฮะ
เหนื่อยนะคะ
ขายของด้วยนะครับขายของด้วยนะครับ ขายของก็มีคนซื้อฮะตอนนี้ขายหลายรอบแล้ว
ค่ะ ยิ้มหน่อย
รำอะไรกันเนี่ย
ยิ้มหน่อยอ๋อสู้ๆหน่อยค่ะ
คุณพีโสภา ย่าชิ ย่าอาชิยายโจ้ป้าบัวพี่พิน ขาดรายได้แล้วนะครับ คุณลัคดานะครับสู้ๆค่ะนะครับ คุณจารีสู้ๆด้วยพี่น้องนะครับ นี่ก็จบไปแล้วครับทุกคนครับ
แล้วก็
ไล่ลำ
การรำถวายพรก็จบลงไปด้วยดีนะครับ
ก็ยังเชื่อว่าเจ้า